สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางบุญมาทีวีช่องหกสิบเจ็ดนะครับเมื่อนี้ ทางทีมงานบุญมาทีวีเขตขอนแก่นนะครับสิมา ร่วมบริจาคสิ่งของครับน้ำท่วม ตะก้องน้ำท่วมนะครับไปบ่ได้บัดนี้มีชาวบ้านครับกำลังสิเข้าไปในพื้นที่น้ำท่วมบัดนี้พอดีมาพอรถทางทีมงานก็เลยสิขึ้นไปน้ำกันครับอขอขอขอสอบสอบถามเนี่ย นมัสการครับพระคุณเจ้า อ่าเป็นยังไงครับสถานการณ์ข้างใน
โอ้หนักหน่วงแล้วครับ
หนักหน่วงครับ หนักหน่วงครับ
ท่วม
ครับถ่วมครับครับ
วัดเป็นยังไงครับ
ถ่วมไปหมดเลยครับ
วัดร้อยอ่างลางเลย
ครับ
ครับวันนี้ทางทางบ้านเขาเดี๋ยว
ทางบ้านเฮาก็ลอยน้ำอยู่ค่ะน้ำท่วมเต็มไปเบิด เดี๋ยวไปเนี่ยคนก็อยู่เต้าที่สูงที่ว่ามันบ่ท่วมจังซี่ไหมค่ะ
ครับ บัดนี้มีศูนย์พักค่อยอยู่หันบ่อยู่อยู่ปากทางเขาบ่
มีแต่ปากทางค่ะปากทางนี่ล่ะสิไปนี่ล่ะค่ะถนนดำเฮานี่แม่นค่ะ
อ๋อปากทางสิไปเนาะ ครับเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวสิได้พาพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งว่าเป็นจังไดสถานการณ์ครับเดี๋ยวจะไปตอนนี้แหละครับครับ ตอนนี้ครับกำลัง ถึงนาวิทยาลัย การอาชีพขอนแก่นอำเภอชนบทครับน้ำ เริ่มท่วมถนนมาแล้ว ครับตอนนี้ก็กำลังสิไป ศูนย์พักคอยอยู่ บ้านท่านั่งเลื่อนครับอำเภอชนบท กำลังลุยน้ำเข้าไปกับบ่รู้ว่าสิเข้าไปได้ซ้ำใดแต่ว่าชาวบ้าน ที่ขออาศัยขึ้นรถมานํ เพิ่นบอกว่าเขาไปได้อยู่กะกะลองเบิ่งครับว่าสิไปได้ซ้ำใดกะรถรถสูงขนาดสิไปได้ ครับก็ ชม บรรยากาศ ภาพน้ำท่วมไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ บรรยากาศสดๆซ้ายมือครับซ้ายมือซ้ายมือก็สิเป็น ชาวบ้าน ได้นำกระสอบทราย นำกระสอบทราย มาไว้หน้าบ้านแล้วครับจักสิ ว่างได้โดนซ้ำใดน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆ ครับ ด้านนาครับด้านนาก็สิมี ชาวบ้านมาเล่นน้ำกัน มาหาปลาก็มี ชาวบ้านก็มาเล่นน้ำสนุกสนาน ขวามือเป็นศาล เจ้า ปู่ มเหราชนะครับเหมราชนะครับ ท่วมคือกันท่วมหลังคาอันศาลปู่ตาคือกันครับท่วมคือกัน อ่าตอนนี้ก็กำลังลุยน้ำลุยน้ำไปเรื่อยๆเอามีรถกู้ชีพจอด วางไหน
สะดวก
นี่ นี่ครับ น้ำท่วม ท่วมถนนขึ้นมา ประมาณ สามสิบเส้นครับ แสดงว่าไปได้อยู่มีรถสวนมา ครับก็สิเป็นรถยกสูง ไปสิไปได้มาได้ รถเก๋งนี่ น่าจะหมดโอกาสครับบ่มีละรถเก๋งรถ กระบะเตี้ยๆตอนนี้สิมีแต่รถยกสูงรถหกล้อรถสิบล้อไปได้ นะครับ ถ้ารถต่ำๆยังสั่นก็สิจอดจอดเสีย ครับ สวัสดีครับผู้กองครับเป็นจังไงครับ
น้ำมันติดทรงทรงตัวแล้วเดี๋ยวนี้
น้ำท่วมท่วมโตแล้วนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ครับแล้วก็
ติดตรงไปทั้งทั้งรถเป็นอะไร
รถเสียมาครับเนี่ย
รถอันคาดเขาเขียวไว้ได้
ครับผมครับ
คาดมันจมเออเออ
ครับกำลังสิกำลังสิไปบริจาคของศูนย์พักคอย
เจครับครับ
ครับบุญมาทีวี
ครับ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 
ครับผม
เดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับนี่ตำรวจก็ได้มาซอย อ่าประชาชนครับ รถสงสัยเสียครับผม ครับ อ่าตอนนี้ครับทางบุญมาทีวีได้มาหอดจุดพักคอยจุดแรกครับ ครับผมจะได้มอบสิ่งของให้ ครับผม อาคาได้มอบสิ่งของให้ผู้ประสบภัยครับผมอันนี้ก็เป็นอ่า ถุงยังชีพถึงสิหน่อยสิหลายก็ซอยกันนะครับเนาะอ่าเฉิน บ่าวเฉินไปเอาน้ำมามาให้แน่ น้ำ อ่ามามามา เอาเอาไข่เป็นขั้ว
จ้าหลายอยู่
ไข่เป็นขั้วไข่เป็นขั้วได้บ่
ค่ะ
มีจะขั้ว
ไม่หลายแม่นแม่นบ้านแม่นถามไอ้บอยไม่อยากขั้วแม่
แม่หมวย
พวกแม่หมวย
มีจะขั้วมีจะขั้ว
นี่เด้ล่ะมามา มาสอนกันอยู่นี่หลาย
เออเอา
นี่สิบอก อันนี้ขั้วหนึ่งจ้า
เออ
นี่สด
ใกล้นี้หมดเลยเนาะค่ะลงนี้หมดเลยเนาะ
เดี๋ยวแต่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปข้างในอยู่ ครับครับ เออ เอาเลยเอาเลยครับแจกเลยแจกเลย อันนี้นะครับมีอันนี้เป็นจุดแรก อ่ะ
ไม่ได้ยกไปไกล
มาเอาน้ำมาเอาน้ำ ครับ ครับผมครับผมครับครับครับ ซอยๆกันครับอ่ะอันนี้ก็น้ำน้ำบุญมาทีวีไป ครับเอาไปกินน้ำกันกินน้ำกัน
บ้านอยู่หน้าโรงเรียน คือมาอยู่ไกลแท้ มันบ่มีหม่องอยู่
พอมีหม่องอยู่โอ้ ครับ
มันนี่เด็กเล็กเด็กน้อยมันได้มายาก
เออมาเอาน้ำมาเอาน้ำครับมาเอาน้ำเด้อครับ ครับครับเอาน้ำ เอาน้ำน้ำครับน้ำน้ำนี่สำคัญครับ น้ำนี่สำคัญคันบ่มีน้ำนี่ก็ยาก
แมนอยู่ค่ะ
เอาเอาเอาไปออกมา
จ้ะหลานน้ำเพราะว่าเขาไปบ้านเหีย
เออเอาน้ำไป เอามาเอา
มามาน่ะ
ครับน้ำเอาน้ำไปน้ำเนี่ย
จ้าสองหลังจ้ะ
บ้านบ้านแม่เป็นยังไง
โอ้ทรมาน ขามไปขามมันเลยลูก
โอ้
จ้ะทรมานหลายมือหลายวันแล้วจ้ะ
ครับ มีมีมีทางการเข้ามาซอยบางน้ำแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้เอาลูกลูกออกไปอยู่นี่นี่จ้ะไม่เพิ่นก็มาซอยเรื่อยๆค่ะ
อ๋อครับครับครับ
ก็บุญคุณเพิ่นหลายถึงเพิ่นซอยเรือ
เออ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 เพิ่นมาซอยแล้ว
จ้ะเพราะว่าพวกฉันก็ไปหากินมาได้
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็บ้านก็สุดแล้ว
อืมสุด
บ้านสุดเดี๋ยวกระเบื้องก็สุดต้อง
กระเบื้องก็สุดลงแล้ว
จ้ะ
เอาสู้ๆเด้อแม่เด้อ
จ้าว่าเป็น
เออเดี๋ยว
เพราะว่ามันมันมัน
มันเป็นภัยธรรมชาติเนาะ
มัน แม่นจ้าเพราะว่ามันมีผู้ใดอยากให้เกิดดอก
แมนแมนแมน นะ
แล้วล่ะความความเมานะแม่พี่แม่
เอา เอานี่เอามาเอาซอยอีแม่นะ เออ
สิไปออกทีวีจะบัดนี้
เอา ออกทีวีออกทีวีเด้อ
อ่า
ขึ้น
คุณอันอ่ะ
อ่ะ
จับใส่อันนั้นนะคะเพราะว่าน้ำมันไหลแห้งอันนี้อันนี้ขอขึ้นนะคะเพราะว่าได้ได้นั่นเราจะ
จับเชือกเข้าไปเล่นบ่ อ๋อได้ได้ได้ครับเดี๋ยวไปให้ข้างหน้าต่อ
จ้ะ ว่าไปข้างหน้าไป
เออไปข้างหน้าต่อ ครับ ครับผม
เพิ่นก็นั่น
เออ เดี๋ยวได้ไปข้างหน้าต่อ ไปข้างหน้าต่อ ไป
โอ้ย
ครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นจุดที่สองศูนย์พักศูนย์พักค่อยครับทางทีมงานบุญมาทีวีก็ได้มารายงานแล้วก็สิมอบ ถุงยังชีพน้ำดื่มต่างๆนะครับ เอาเป็นยังไงเอาขอถามอีแม่เป็นยังไง
จ้าก็อยู่ยังสี่แล้วจ้า
บ้านบ้านอยู่ไสเนี่ยอยู่ซื้อไหน
บ้านอยู่นี่นะจ้า
โอ้อยู่ข้างใน
จ้า
วัดต้นน่ะนะ
วัดไปอยู่น้ำกันกับวัดไหมจ้าพื้นที่ของวัดเยอะ
ครับ พื้นที่ของวัด บัดนี้น้ำเฮาท่วมครับบ่
ท่วมค่ะ
ของเห็นจังไดบัดนี้
หาบ่เอาบ่เอาเลย
เจ้
บ่จักอย่าง
มัน มันมาแห้งเนาะ
จ้ามาแห้งค่ะ จ้า
อ่าครบน้ำเอาน้ำไหลบ่ อ่ามาเอาน้ำ น้ำน้ำเอาอีกบ่
เอาจ้า
เออมามาเอาน้ำเร็วผู้ชายมาขนเอาน้ำมาเอาน้ำมาเอาน้ำ มาเอามาเอาน้ำเร็ว ครับผมกับ เอฟ ซี เอฟ ซี บุญมาทีวีกับกับหลายคือกัน ครับ มีแต่ เอฟ ซี บุญมาพันดวงมาซอยซอยกันซอยเพื่อนนะครับน้ำน้ำครับ ครับตอนนี้จุดที่สอง จุดที่สองกับ เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปจุดต่อไปครับอันนี้ ครับ
มาใหม่ดูเอาให้เพื่อนนะ
อาอาน้ำให้เพื่อนเนี่ยอันนึง ครับที่เป็นจุดต่อไป ถ่วมเบิดครับ พี่น้องเฮาถ้าอำเภอชนบท ตอนนี้ถ่วมเบิด ได้แล้วเนาะ ได้ครบแล้วเนาะ ครับไปแล้วเด้อบัดนี้ไปข้างในอีกครับขอบคุณครับสวัสดีครับนี่ครับกับมาจุดพักคอยอีกจุดหนึ่ง ครับ เอ่อรถกับไปมา ครับ โอ้นี่นะครับอันนี้เป็นสภาพของอันนี้บ้านบ้านหยังนี่บ้านหยัง บ้านหอยอึ้งว่าแมน อันนี้บ้านอันนี้ อันนี้บ้านท่านั่งเรือนครับ ตอนนี้บ้านท่านั่งเรือนกะเบิ้งสภาพเลยครับ ตากล้องไทยกับไปเบิ้งพุ่น โอ้ยพุ่นละครับน้ำไหลมาแต่ชัยภูมิ เนี่ยครับ
ซอยสนับสนุนมา ดูแลพี่น้อง
นะครับ
แมนครับที่งานเดียวกันหลักครับ
อาบ้าต้อมรายงานเนี่ย
หยุดหยุดนี่
บ้าต้อมรายงาน
แจกแม่พ่อ
เอาบอก
เอา เอาแม่แม่เอาแม่ เอาผู้แจกไปใส่มาแม่
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะครับผู้ รับชมทางช่องทีวี Psi หกสิบเจ็ดบุญมาทีวีครับเมื่อนี้ นะครับทีมงานนะครับเบ้าสักสาลายแดงนะครับศูนย์ประจำจังหวัดขอนแก่นของเรานะครับแต่มาซอยเหลือพี่น้องผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับซึ่งในส่วนของจุดบริเวณนี้นะครับถือว่าเป็นจุดร่องรับน้ำนะครับที่ผ่าน ที่ผ่าน ที่ผ่านมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็สิผ่านไปทาง อ่านะครับผ่านทางชนบทมันจากก้อนแล้วก็สิไปทาง อ่านะครับในตัวเมืองขอนแก่นนะครับพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าพี่น้องนะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบในมือนี้ นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งช่องบุญมาทีวีช่องหกสิบเจ็ดทีมาร่วมเป็นสนับสนุนนะครับอ่าบ่สิเป็นข่าวสารอาหารแห้งครับให้กับพี่กับน้องนะครับได้มา อ่าในส่วนของเป็นปัจจัยหลักสำคัญในการดำรงชีวิตในมือนี้นะครับ
อันนี้เจะไปหาผู้อายุ เอาจะไปหาผู้อายุเบิดละนี่ท่านนี่โอ้ อยู่หลังรถท่านนี่นะสองถุงของเฮา
<laughs>
เออ เอาเอาสองถุงนั่นล่ะ
เอาถามคุณแม่ก่อนครับ
ค่ะ
คุณแม่นี่ก็คือเป็นเป็นบุคคลที่อยู่ในหมู่บ้านนี้
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเป็นบุคคลที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็คือเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยตรงเลย
อืมแมนค่ะ
เออเมื่อนี้ก็มามากับทีมงานเฮาครับให้มาคัดกรองเพราะว่าผู้ลังคนนี่ได้แล้วก็อยากได้อีกก็มีเฮาก็เลยเป็นให้คุณแม่มาคัดกรองแต่ละครอบครัวก็คือว่าอยากให้มันทั่วถึงบ่แม่นว่าสิเอาอ่าได้แล้วเอาอีกมันมันมันสิบ่ทั่วถึงกัน
ค่ะ แมนอยู่ค่ะแมนอยู่ กันนะ
ก็ถือว่าคือจุดบริเวณนี้ก็คือได้รับผลกระทบนำกันทุกคน
ค่ะ
เนาะแม่เนาะก็ต้องให้เห็นใจซึ่งกันและกันนำกันนะครับเมื่อนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งท่านประธานบุญมาพันดวงครับช่องทีวีหกสิบเจ็ดแล้วก็ขอบคุณไปในส่วนของทางด้านนะครับไอ้ไส้เบ้าซักนะครับอ่าเป็นตัวแทนจำหน่ายศูนย์น้ำสาหร่ายแดงนะครับจากจังหวัดขอนแก่นของเฮาในมื้อนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับในส่วนของปัจจัยที่เฮาได้ซื้อนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเอามาเพื่อที่จะบริจาคให้พี่น้องนะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบในการดำรงชีพเพราะว่าอันนี้คือเข้าใจพี่น้องครับเพราะว่า ตามที่พี่น้องเห็นภาพมานั่นแหละนะครับ ฐานน้ำท่วมมันก็คือลำบากในการใช้ชีวิตเนาะนะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่วันนี้เราได้มาทำนะครับในส่วนของกิจกรรมดีๆวันนี้ คืนน้ำใจปันกำไรสู่สังคมครับพี่น้องครับก็ต้องขอบคุณนะครับในส่วนของทีมงานบุญมาพันดวงของเฮาพร้อมนะครับขอบคุณไอ้ไส้เบ้าซักนะครับซึ่งเป็นตัวแทนหลักของจังหวัดขอนแก่นนำนะครับที่ได้มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับให้กับพี่กับน้องเป็นการซอยเหลือสังคมนะครับปันน้ำใจคืนกำไรสู่สังคมครับพี่น้องครับ ของมื้อนี้เฮาเห็นส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบในส่วนของอ่าบาง บางบางคนนะครับที่ได้รับผลกระทบอาจจะมีลูกค้าของทีมงานบุญมาพันดวงอยู่ด้วยแต่ว่าเฮากะ เฮากะบ่ได้บ่ได้ระบุว่าเอามาให้เฉพาะลูกค้านะครับพี่น้องคือนะครับในจุดนี้ก็คือเรามาให้ทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับในส่วนของการเกิดอุทกภัยน้ำท่วมนะครับในครั้งนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนนะครับทีมงานของเราก็มาช่วยเหลือนะครับในส่วนของ การ ซอยเหลือในส่วนของการ ดำรงชีวิตนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้พี่น้องนะครับได้ นะครับได้มี นะครับลดความเดือดร้อนลงน้อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับถึงแม้ว่าบ่มาก นะครับก็ได้เป็นการลดส่วนหนึ่งน้ำกันนะครับแล้วก็ในส่วนของสิ่งของที่เฮานำมาให้มื้อนี้นะครับก็ก็ถือว่าพี่น้องนะครับได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างอาจจะ เพียงพอกันแน่บ่เพียงพอกันแน่แต่ว่า โอกาสครั้งต่อไปตอนครั้งต่อไปก็สิมีอีกนะครับพี่น้องนะครับตามที่พี่น้องเบิ้งนะครับพี่น้องครับเพราะว่าในจุดจุดนี้นะครับเป็นจุดบริเวณกว้างที่พี่น้องได้รับความเดือดร้อนน้ำกันนะครับในส่วนของการ อ่ามาซอยเหลือครั้งนี้ก็ถือว่าอาจจะทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างเพราะว่าจำนวนคนมันเยอะนะครับแต่ว่าทีมงานเฮานะครับกับครั้งต่อไปตอนนี้นะครับหลังจากที่มาซอยเหลือหม่องนี้แล้วก็สิเปลี่ยนการซื้อของมาบริจาคให้กับพี่กับน้องอีกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับพี่น้องผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากน้ำท่วมจากน้อยหนึ่งนะครับพี่ครับขออนุญาตครับเชิญเข้ากล้องหน่อยนะครับอ่าขออนุญาตสอบถามพี่นะครับเรื่องเล่าของการที่เฮาเจออุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้มันเป็นยังไงครับลำบากบ่
ครับ ลำบากมากครับเพราะว่าในห้องน้ำที่นอนอีก
ลำบาก ครับผม
ที่กินอีก
ครับ การใช้ชีวิตกายากไปเบิด
แบบ แมนครับ
แม่นบ่ครับของน้ำของทาการอยู่การกิน
ใช่ครับ
เออนะครับเขาของเครื่องใส่เก็บเก็บขึ้นท่านบ่ครับ
บ่ทันเลยครับมันมา
บ่ท่านเลยแม่นบ่ครับ
แบบว่าแค่ยี่สิบนาทีปึ๊บเดียวไปหมดเลย
อ๋อ ครับ
ได้แต่ชีวิตคน
อ๋อ
ออกมาอยู่ข้างนอก
ซอยเหลือแบ่งปัน
ค่ะ
ซึ่งกันและกันนะครับเนาะเพื่อนมนุษย์น้ำกัน
ครับ ดีใจหลาย ๆ เลยที่
ครับผมครับ
ทีมงานมาซอย
<laughs> ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณนะครับเจ้าได้กาขอให้ใช้ชีวิต
จ้ะ ให้ ครับ
อ่าให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตแต่ว่ากะคือเฮากะกะอ่าอยู่อยู่กันไปแบบที่เรียกว่าการดูแลเบิ่งแย่งกันแบบนี้ตลอดไป
ครับ ครับ
นะครับผมครับ
ก็ให้ทีมงานเฮงๆรวยๆต่อไปให้มีงานเยอะๆ
ครับผมครับผม ครับขอบคุณครับผมขอบคุณ
นักร้องคนรอ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับในส่วนของ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อนะครับการบริจาคนะครับในส่วนของวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีโอกาสต่อๆไปนะครับ